สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับรูเฟิร์นะคะในตอนก่อนหน้านี้เนี่ยนักเรียนนะคะได้เรียนเกี่ยวกับการหาปริพันธ์จำกัดเขตของฟังก์ชันไปแล้วนะคะโดยในวันนี้นะคะนักเรียนจะได้เรียนการหาปริพันธ์จำกัดเขตของฟังก์ชันที่กําหนดให้ค่ะต่อจากตอนที่แล้วก่อนอื่นนะคะครูขอทบทวนความรู้ในตอนที่แล้วก่อนนะคะขั้นตอนการหาพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยฟังก์ชัน y เท่ากับ f(x) และแกน x ในช่วงปิด a ถึง b ขั้นที่1ค่ะเราจะแบ่งช่วงปิด a b ออกเป็น n ช่วงย่อยซึ่งแต่ละช่วงย่อยกว้างเท่ากันจะได้ว่าความกว้างของแต่ละช่วงย่อยนะคะจะเท่ากับ delta x ค่ะเท่ากับ b ลบ a ส่วน n และให้จุดปลายของแต่ละช่วงย่อยอย,อยู่ที่ x 0 x 1 x 2ไปเรื่อยๆจนถึง xn โดยที่ x 0เท่ากับ a ซึ่งน้อยกว่า x 1 x 1น้อยกว่า x 2 x 2น้อยกว่า x 3 เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึง xn และ xn เท่ากับ b ขั้นตอนที่2ค่ะเราจะเลือก xi star นะคะในแต่ละช่วงปิด xi ลบหถึง xi นะคะเมื่อ i เป็นสมาชิกของเซต1 2 3จนถึง n นะคะขั้นตอนที่3ค่ะเราจะหา Sn นะคะซึ่งเท่ากับ summation i เท่ากับ1ถึง n ของ f xi star delta x นะคะ ขั้นตอนที่4ค่ะเราจะพิจารณาลิมิตของ Sn เมื่อ n เข้าสู่อานันต์นะคะถ้าลิมิตของ Sn เมื่อ n เข้าสู่อานันต์มีค่าจะได้ว่าพื้นที่ที่ต้องการหาจะมีค่าเท่ากับลิมิตของ Sn เมื่อ n เข้าสู่อานันต์ค่ะโดยปริพันธ์จำกัดเขตของฟังก์ชัน f บนช่วงปิด ab นะคะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้ซึ่งอ่านว่าอินทิเกรตจาก a ถึง b f(x) dx โดยที่อินทิเกรตจาก a ถึง b f x dx ก็ค่ะจะเท่ากับลิมิตของซ m ม t ชัน i เท่ากับ1ถึง n ของ f x i สตาร์เดลต้ x เมื่อ n เข้าสู่อน,นันต์ค่ะจะได้ว่าถ้า f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงปิด a b และ f x มากกว่าหรือเท่ากับ0ยสำหรับทุก x ที่อยู่ในช่วงปิด a b แล้วนะคะอินทิเกรตจาก a ถึง b f x dx จะเป็นพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง y เท่ากับ f(x) กับแกน x จาก a ถึง b ค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะให้ y เท่ากับ f(x) เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงปิด ab และ f(x) มากกว่าหรือเท่ากับ0สำหรับทุก x ที่อยู่ในช่วงปิด ab ให้อใหญ่เป็นบริเวณที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง y เท่ากับ f(x) แกน x เส้นตรง x เท่ากับ a และ x เท่ากับ b นะคะ เราจะเรียกพื้นที่ของบริเวณ R ว่าพื้นที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง y เท่ากับ f x กับแกน x จาก a ถึง b ค่ะจาก f เป็นฟังกช์ชันต่อเนื่องและมากกว่าหรือเท่ากับ0บนช่วงปิด ab นะคะจะได้ว่า R ใหญ่เท่ากับอินทิเกรตจาก a ถึง b ของ f x dx ให้ a ใหญ่ x นะคะแทนพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง y เท่ากับ f x กับแกน x จาก a ถึง x เมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับ a น้อยกว่าหรือเท่ากับ b ถ้า x อยู่ตรงนี้นะคะจะได้ a ใหญ่ x แทนพื้นที่บริเวณน,นี้ค่ะจากเงื่อนไขที่ว่า f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องและมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0บนช่วงปิด ab นะคะจึงได้ว่า อินทิเกรตจาก a ถึง b f(x) dx เป็นพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง y เท่ากับ f(x) กับแกน x จาก a ถึง b ดังนั้น a ใหญ่ x เท่ากับอินทิเกรตจาก a ถึง x f(x) dx ค่ะจากรูปพื้นที่ที่แรงเงาคือ a ใหญ่ค่ะซึ่ง a ใหญ่เท่ากับอินทิเกรตจาก a ถึง b f(x) dx และจากรูป พื้นที่ที่แรงเงาคือ a ใหญ่ x ซึ่ง a ใหญ่ x เท่ากับอินทิเกรตจาก a ถึง x f x dx นะคะครูมีคำถามค่ะคำถามข้อที่1นนักเรียนคิดว่า a ใหญ่ a เท่ากับเท่าไหร่คะจากตรงนี้จะได้ว่า a ใหญ่ a ค่ะจะเท่ากับอินทิเกรตจาก a ถึง a นะคะ f x dx ซึ่งแสดงได้ดังนี้ค่ะจะเห็นว่าพื้นที่เป็นศูนย์นะคะนั่นคือ a a เท่ากับศูนย์ส่วนคำถามข้อที่สองนะคะนักเรียนคิดว่า a ใหญ่ b เท่ากับเท่าไหร่คะจากตรงนี้ค่ะจะได้ว่า a ใหญ่ b นะคะเท่ากับอินทิเกรตจาก a ถึง b f x dx ซึ่งแสดงพื้นที่ได้ดังนี้นะคะจะเห็นว่า อินทิเกรตจาก a ถึง b f x d x นั่นคือ r ใหญ่ค่ะดังนั้น a ใหญ่ b เท่ากับ r ใหญ่ค่ะจากรูปนักเรียนสามารถหาพื้นที่ส่วนที่แรงเงาได้อย่างไรคะนักเรียนจะเห็นว่าพื้นที่ส่วนที่แรงเงาอยู่ระหว่าง x ถึง x 6 h แต่เมื่อสักครู่นี้เราได้มาว่า a ใหญ่ x บวก h คือพื้นที่ที่อยู่ระหว่าง a ถึง x บวก h นะคะและได้ว่า a ใหญ่ x คือพื้นที่ที่อยู่ระหว่าง a ถึง x จะสังเกตเห็นว่าพื้นที่ส่วนที่แรงเงาสามารถหาได้จาก a ใหญ่ x บวก h กับ a ใหญ่ x นั่นคือพื้นที่ส่วนที่แรงเงาเท่ากับ a ใหญ่ x บวก h ลบ a ใหญ่ x ค่ะ จะพบว่าถ้าให้ h มีค่าน้อยๆนะคะจะได้ว่า a ใหญ่ x บวก h ลบ a ใหญ่ x มีค่าใกล้เคียงกับพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมมุงฉากที่กว้าง h หน่วยนะคะและก็ยาว f x หน่วยค่ะนั่นคือ a ใหญ่ x บวก S ลบ a ใหญ่ x นะคะจะมีค่าประมาณ S คูณอยู่กับ f x จะได้ว่า f x มีค่าประมาณ a ใหญ่ x บวก h ลบ a ใหญ่ x ทั้งหมดส่วนด้วย h ค่ะ นั่นคือเราสามารถประมาณค่าของฟังก์ชัน f(x) ได้ด้วย a ใหญ่ x บวก h กับ a ใหญ่ x และเมื่อ h มีค่าน้อยลงจนเข้าใกล้0ค่ะจะได้ว่า f(x) เท่ากับลิมิตของ a ใหญ่ x บวก h ลบด้วย a ใหญ่ x ทั้งหมดส่วนด้วย h เมือ่อ h เข้าใกล้0นักเรียนจะเห็นว่าลิมิตตัวนี้นะคะก็คืออนุพันธ์อันดับหนึ่งของฟังก์ชัน a ใหญ่ที่ x ดังนั้น f x เท่ากับอนุพันธ์อันดับหนึ่งของ a ที่ x ค่ะจาก f x นะคะเท่ากับ a ใหญ่พาม x นั่นคือ a ใหญ่เป็นปฏิยานุพันธ์ของ f จะได้ว่ารูปทั่วไปของปฏิยานุพันธ์ของฟังก์ชัน f คือ f ใหญ่ x นะคะเท่ากับ a ใหญ่ x บวก c เมื่อ c เป็นค่าคงตัวที่ x เท่ากับ a ค่ะจะได้ f ใหญ่ a นะคะเท่ากับ a ใหญ่ a บวก c ซึ่งนักเรียนทราบว่า a ใหญ่ a เนี่ยเท่ากับ0เพราะฉะนั้นค่ะจะได้ว่า c เท่ากับ f ใหญ่ a ค่ะที่ x เท่ากับ b นะคะจะได้ f ใหญ่ b ค่ะเท่ากับ a ใหญ่ b บวก c ซึ่งนะคะ a ใหญ่ b จะเท่ากับ fb ลบ fa ค่ะจากนะคะที่นักเรียนทราบว่า a ใหญ่ b นะคะเท่ากับอินทิเกรตจาก a ถึง b f x dx เพราะฉะนั้นค่ะนักเรียนจะได้ว่าอินทิเกรตจาก a ถึง b f x dx จะเท่ากับ f ใหญ่ b ลบ f ใหญ่ a ค่ะจากที่ได้มานี้เนี่ยสามารถสรุปได้เป็นทฤษฎีบทที่สำคัญนะคะที่เรียกว่าทฤษฎีบทหลักมูลของแคลคูลัสดังต่อไปนี้ค่ะกำหนด f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงปิด ab นะคะถ้า f ใหญ่เป็นปฏิยานุพันธ์ของฟังก์ชัน f แล้วอินทิเกรตจาก a ถึง b f x dx นะคะจะเท่ากับ f ใหญ่ b ลบ f ใหญ่ a ค่ะ จากทฤษฎีบทน,นี้นะคะสามารถเขียนขั้นตอนการหาปริพันธ์จำกัดเขตค่ะอินทิเกรตจาก a ถึง b f x d x ได้ดังนี้ค่ะขั้นตอนที่1นนะคะหาปฏิยานุพันธ์ของฟังก์ชัน f นั่นคือหา f ใหญ่ x นะคะซึ่งเท่ากับอินทิเกรต f x d x ค่ะขั้นที่สองหา f ใหญ่ b ลบ f ใหญ่ a ค่ะซึ่งเราเขียนแทน f ใหญ่ b ลบ f ใหญ่ a นะคะได้ด้วยสัญลักษณ์นี้ค่ะ ดังนั้นเพื่อความสะดวกนะคะอาจจะเขียนตัวนี้ค่ะด้วยรูปนี้นะคะจากที่นักเรียนนะคะได้ทราบการหาปริพันธ์จำกัดเขตไปแล้วเราลองมาทำตัวอย่างกันค่ะตัวอย่างจงหาอินทิเกรตจากศูนย์ถึง1น่ะคะของ x กำลังสอง dx ค่ะจากที่นักเรียนทราบว่านะคะในการที่จะหาปริพันธ์จำกัดเขตเนี่ยขั้นแรกนักเรียนจะต้องหา f ใหญ่ x นะคะซึ่งเท่ากับอินทิเกรต f x dx นะคะ แล้วก็ขั้นที่2นะคะนักเรียนจะต้องหาอินทิเกรตจาก a ถึง b f x d x นะคะซึ่งจะเท่ากับ f ใหญ่ b ลบ f ใหญ่ a นะคะเพราะฉะนั้นค่ะแล้วก็มาเริ่มกันเลยขั้นตอนแรกค่ะจากอินทิเกรต x กำลังส d x นะคะเท่ากับ x กำลังสส่วน3บวก4เมื่อ c เป็นค่าคงตัวนะคะจะได้ว่าอินทิเกรตจาก0ถึง1นะคะของ x กำลังส d x จะเท่ากับ x อกกำลัง3ส่วน3บวก c นะคะจากศูนย์ถึง1ค่ะซึ่งนะคะจะเท่ากับ f ใหญ่ b ลบ f ใหญ่ a นะคะนั่นก็คือครูจะนำานนะคะไปแทนในนี้ค่ะก็จะได้ตัวนี้ลบอยู่กับครูจะนำศูนย์ะคะไปแทนในนี้ก็จะได้ตัวนี้ค่ะซึ่งจะเท่ากับ1ส่วน3นะคะดังนั้นอินทิเกรตจากศูนย์ถึง1ของ x กำลังสองนะคะจะเท่ากับ1ส่วน3ค่ะ ตัวอย่างต่อมาค่ะจงหาอินทิเกรตจาก0ถึง2ของ 4-X 2ลบ x กกำลังสองค่ะจากตรงนี้เนี่ยที่นักเรียนทราบว่าวิธีการหาเนี่ยเราจะต้องดำเนินการ2ขั้นตอนนะคะแล้วก็เริ่มจากนะคะที่นักเรียนทราบว่าอินทิเกรต 4-X 2ลบเกกำลังสองนี่ยจะเท่ากับ 4x นะคะลบ X อกกำลัง3ส่วน3บวก4 เพราะฉะนั้นค่ะนักเรียนก็จะได้อินทิเกรตจาก0ถึง2นะคะของ4ลบ x ยกกำลัง2 dx นะคะจะเท่ากับ 4x ลบ x ยกกำลัง3ส่วน3บวก c นะคะจาก0ถึง2ซึ่งนะคะเราก็ดำเนินการขั้นต่อมาค่ะก็คือเราหา f ใหญ่ b ลบ f ใหญ่ a นะคะก็คือเอา2ไปแทนในนี้ค่ะก็จะได้ตัวนี้นะคะไปลบกับนํำศูนย์ค่ะไปแทนในนี้ก็จะได้ตัวนี้ค่ะ ก็จะได้เป็น16ส่วน3นะคะดังนั้นอินทิเกรตจากสูตรถึงสองของ4ลบ x กยกกำลังสองจะเท่ากับ16ส่วน3ค่ะตัวอย่างข้อต่อมาค่ะจงหาอินทิเกรตจากลบ1ถึง2ของ x อกยกกำลัง3 dx นะคะจากขั้นตอนนะคะในการหาปริพันธ์จำกัดเขตนะคะเราก็เริ่มจากหาอินทิเกรต x อกยกกำลังส dx ซนะคะซึ่งเท่ากับ x อกยกกำลัง4ส่วน4บวกซค่ะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะได้ว่า อินทิเกรตจากลบ1ถึง2ของ x กยกกำลัง3 d มนะคะจะเท่ากับ x กยกกำลังสส่วน4บวก c ค่ะจากลบ1ถึง2เพราะฉะนั้นคะ่ะเราก็จะหา f ใหญ่ b ลบ f ใหญ่ a, a นะคะนั่นก็คือเราก็จะนำสอค่ะไปแทนใน x นะคะได้ตัวนี้ออกมาไปลบอยู่กับนำลบ1นะคะไปแทนในนี้ก็จะได้ตัวนี้ออกมาค่ะ นักเรียนจะได้คำตอบเป็น15ส่วน4ค่ะดังนั้นอินทิเกรตนะคะจากลบ1ถึง2ของ x ยกกลังสา x จะมีค่าเท่ากับ15ส่วน4ค่ะในวันนี้นะคะนักเรียนได้เรียนการหาปริพันธ์จำกัดเขตของฟังก์ชันที่กำหนดให้ค่ะโดยนะคะนักเรียนได้เรียนทฤษฎีบทหลักมูลของแคลคูลัสค่ะนั่นคือ กำหนดให้ f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงปิด ab ถ้า f ใหญ่เป็นปฏิยานุพันธ์ของฟังก์ชัน f แล้วนะคะอินทิเกตรตจาก a ถึง b f x dx นะะจะเท่ากับ f ใหญ่ b ลบ f ใหญ่ a ค่ะเพื่อความสะดวกนะคะอาจจะเขียนได้ดังนี้นะคะโดยขั้นตอนการหาปริพันธ์จำกัดเขตนะคะเราก็เริ่มจากขั้นที่1ค่ะหาปฏิยานุพันธ์ของฟังก์ชัน f นั่นคือหา f ใหญ่ x นะคะที่เท่ากับ อินทิเกรต f x dx ค่ะหลังจากนั้นขั้นตอนที่2ค่ะเราก็หา f ใหญ่ b ลบ f ใหญ่ a ค่ะเพื่อเป็นการทบทวนนะคะครูอยากให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดนี้ดูค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนในวันนี้ในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะเราจะมาดูว่าเราสามารถใช้ปริพันธ์จำกัดเขตนะคะไปช่วยหาพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งได้อย่างไรค่ะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะนักเรียนแล้วพบกันในตอนต่อไปสวัสดีค่ะ